บรูโน่ขำกลิ้งข่าวหนีแมนยูโยงย้ายซบบาร์เซโลนา บรูโน่ แฟร์นันด์มิดฟิลด์จอมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปัดข่าวโยงเจ้าตัวกับการย้ายทีมสู่บาร์เซโลนาในตลาดซื้อขายนักเตะ โดยระบุว่าเป็นเพียงเรื่องอำราวกับวันเมษาหน้าโง่เท่านั้น บรูโน่มีสถานะเป็นแข้งคีย์แมนของปีศาจแดงหลังย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2020 ด้วยมูลค่าราวๆ 70 ล้านปอนด์ภายใต้การคุมทีมของโอเลกุน่าโซชาจนถึงยุคของราฟ รังนิกในเวลานี้ ก่อนหน้านี้เขาตกเป็นประเด็นในรายงานว่าเป็นหนึ่งใน 17 แข้งเรดเดวิลที่ไม่พอใจสถานการณ์ในห้องแต่งตัวของทีมภายใต้การกุมบังเหียนของรังนิก กลายเป็นประเด็นให้สปอร์ตทีวีสื่อในโปรตุเกสรายงานว่าเขาตกเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนาในตลาดซัมเมอร์นี้โดยที่เจ้าตัวได้ใช้ account อย่างเป็นทางการของตัวเองตอบกลับในโพสต์ IG ของสื่อดังกล่าวว่า ผมนึกว่าวันปีใหม่เพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่วันนี่เรามาถึง1 เมษายนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือนี่เป็นตัวอย่างของนักข่าวที่ย่ำแย่อีกครั้ง นับตั้งแต่ที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมมีการเริ่มต้นเป็นครั้งแรกในฤดูกาล 2002-2003 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีการเซ็นสัญญาผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพเกือบทุกปี แน่นอนว่าการซื้อผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาในช่วงนี้มีหลายดีลที่ประสบความสำเร็จอาทิบรูโน่ แฟร์นันด์ เนมันยา วิดิช หรือพาทริก เอฟลา ที่ตอบแทนผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนขึ้นแท่นกลายเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของสโมสร แต่อย่างไรก็ตามมีอีกหลายดีลเช่นกันที่ถูกยกให้เป็นการเซ็นสัญญายอดแย่ที่สุดในช่วงตลาดเดือนมกราคม อเล็กซิส ซานเชส หากพูดถึงท็อปการเซ็นสัญญาที่ย่ำแย่ที่สุดของสโมสรในช่วงตลาดหน้าหนาวเชื่อว่าแฟนๆผีหลายคนต้องนึกถึงดีลนี้เป็นลำดับต้นๆหลังจากดาวยิงชาวชิลีได้รับการคาดหวังจากแฟนๆไว้สูงลิบในการเข้ามาเป็นสตาร์คนใหม่ของทีมหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างร้อนแรงกับอาร์เซนอล อย่างไรก็ตามผลงานของอเล็กซิส drop ลงไปอย่างน่าใจหายทำได้เพียง 2 ประตูจากการลงเล่น 12 เกมในลีกช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง แถมฤดูกาลต่อมายิงได้เพียง 1 ประตูจาก 20 นัดก่อนถูกขายขาดให้กับอินเตอร์มิลานในเวลาต่อมา มานูโช ดาวยิงชาวแองโกลาถูกแมนยูคว้ามาร่วมทัพในปี 2008 ในราคา 1 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งกลายเป็นดีลที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆอย่างมากแม้จะทำผลงานได้ดีกับการเล่นในสโมสรในลีกบ้านเกิดได้ก็ตาม แต่ถึงกระนั้นสถานะของเขากับแมนยูกลับแตกต่างออกไปเขาได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเกมเดียวเท่านั้นก่อนจะถูกปล่อยให้กับพานาธิไนกอสต่อด้วยฮัลซิตี้ยืมใช้งานต่อทันทีและถูกขายขาดให้กับเรอัลบายาโดลิดในสเปนในเวลาต่อมา ตงฟางโจ ย้อนกลับไปในปี 2004 แมนยูสร้างความฮือฮาด้วยการเซ็นสัญญาดึงตัวดาวยิงแดนมังกรมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 500,000 ปอนด์ในช่วงเดือนมกราคม ก่อนปล่อยนักเตะให้กับรอยัลอันทเวิร์ปทีมในลีกเบลเยียมยืมใช้งานไปก่อนเพื่อจะสามารถลงเล่นในแดนผู้ดีได้อย่างถูกต้องและทำผลงานได้น่าประทับใจกดไป 17 ประตูจาก 61 นัดตลอด 2 ฤดูกาลในเบลเยียม อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขามาเล่นให้กับทัพเรดเดวิลเป็นครั้งแรกในฤดูกาล 2006-2007 ได้แล้วนั้นเจ้าตัวกลับโชว์ฟอร์มไม่ออกลงเล่น 3 เกมทุกรายการทำประตูไม่ได้เลยก่อนสุดท้ายจะหมดอนาคตกับทีมและย้ายออกไปในที่สุด วิลฟรีด ซาฮา ดาวเตะชาวไอวอรี่โคสต์เคยกลายเป็นแข้งเนื้อหอมสุดๆหลังสามารถแจ้งเกิดได้กับคริสตัลพาเลซจนทำให้แมนยูคว้าตัวมาร่วมทีมในปี 2013 ด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์และได้เข้ามาเล่นให้กับปีศาจแดงในยุคของเดวิดมอยที่เพิ่งมาสารงานต่อจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน สำหรับผลงานของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกลับล้มเหลวไม่เป็นท่าโดยมีโอกาสลงเล่นเพียง 2 เกมในลีกเท่านั้น ก่อนจะถูกปล่อยให้กับคาร์ดิฟยืมใช้งานตลอดทั้งฤดูกาล 2013-2014 และถูกขายกลับไปให้กับปราสาทเรือนแก้วในราคาขาดทุนกว่า 9 ล้านปอนด์ โซรันโทซิส ปีกดีกรีทีมชาติเซอร์เบียถูกยกให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองสุดๆหลังแจ้งเกิดได้กับปาร์ติซานเบลเกรดในลีกบ้านเกิดช่วงระหว่างปี 2007-2009 ทำให้แมนยูตัดสินใจกระชากตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 7 ล้านปอนด์ในปี 2009 ขณะที่นักเตะมีอายุ 21 ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามเส้นทางของเขาในถิ่นปีศาจแดงกลับไม่ได้เป็นไปตามที่หวังไว้หลังจากในซีซั่นแรกได้ลงเล่นเพียง 2 เกมในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นก่อนถูกปล่อยให้กับโคโลนยืมใช้งานในปีต่อมาทันทีและก็ถูกขายขาดให้กับ CSKA มอสโกในเวลาต่อมาซึ่งทำให้เจ้าตัวเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ไม่ประสบความสำเร็จของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน สกายอิตาเลียรายงานเอซีมิลานสนใจยืมตัวเอริกไบยี่กองหลังตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ แนวรับทีมชาติไอวอรี่โคสต์มีข่าวการย้ายทีมออกมาตลอดนับตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่ตกเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยเจ้าตัวเคยออกมาพูดเองว่าพร้อมจะย้ายออกจากทีมเพื่อโอกาสในการลงเล่นแม้จะเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับทีมไปก็ตาม จากรายงานของสื่อแดนรองเท้าบูทเผยว่าปีศาจแดงดำมองไบยี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์ในช่วงตลาดเดือนมกรานี้หลังจากเสียซิมอนเคียร์ที่บาดเจ็บยาวโดยต้องการยืมตัวจนจบซีซั่น ขณะเดียวกันทีมดังจากอิตาลีก็มองทางเลือกอื่นไว้ในกรณีที่ไม่ได้ไบยี่โดยมีชื่อของนาธานอาเก้ของแมนซิตี้พาโบมารีของอาร์เซนอลและมาลองซาของเชลซีอยู่ในข่ายด้วย ปัจจุบันไบยี่ไปรับใช้ทีมชาติทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นโดยเจ้าตัวมีสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถึงปี 2024 พร้อมออปชั่นต่อเพิ่มออกไปอีก1ปี เดอร์บี้เคาน์ตี้ภายใต้การคุมทีมของเวโรนี่แสดงท่าทีพิจารณายื่นข้อเสนอยืมตัวนักเตะดาวรุ่งสังกัดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซื้อขายเดือนมกรานี้ แกะเขาเหล็กรั้งบ๊วยในศึกแชมเปี้ยนชิพโดยมี 11 แต้มตามหลังโซนปลอดภัยหลังจากที่ถูกตัดคะแนนทั้งหมด 21 แต้มจากเหตุผลด้านการบริหารการเงิน รายงานจาก Daily Mail ชี้ว่ารูนี่เล็งที่จะยืมอามัด ดิยาโลแข้งทีมชาติไอวอรี่โคสต์ที่ปีศาจแดงทุ่มเงินประมาณ 25 ล้านปอนด์คว้าตัวมาเสริมทัพเมื่อเดือนมกราคมปี 2021 แต่เจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสให้ลงเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมากนักโดยเพิ่งลงเล่นให้กับแมนยูไปเพียง 9 เกมในทีมชุดใหญ่เมื่อรวมทุกรายการและทำได้เพียง 1 ประตู ก่อนหน้านี้ดิยาโลตกเป็นข่าวในสัญญายืมตัวกับเฟเยนูร์ดเมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่จนแล้วจนรอดดีลดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้นขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูข่าวชื่อดังเปิดเผยข้อมูลเมื่อเดือนธันวาว่าทั้งเฟเยนูร์ด อตาลันตาและคริสตัลพาเลซได้จับตาสถานการณ์ของแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกถอดใจเลิกตามล่าตัวเออร์ลิง บอลฮาแลนด์กองหน้าตีนระเบิดจากดอร์ทมุนด์แล้วหลังจากเจ้าตัวแสดงความต้องการย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดตามรายงานจากเดลี่สตาร์ ฮาแลนด์ถือเป็นนักเตะเนื้อหอมคนหนึ่งในตลาดซื้อขายโดยมีหลายทีมในยุโรปต้องการดึงตัวไปล่าตะข่ายซึ่งนอกจากแมนยูแล้วยังมีแมนซิตี้ บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์แมงที่ตกเป็นข่าวด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามฮาแลนด์ก็แสดงความชัดเจนว่าเขาตั้งใจจะย้ายไปเล่นให้กับราชันชุดขาวหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งก็ทำให้แมนยูไนเต็ดถอนตัวจากความสนใจนี้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่หมายมั่นปั้นมือจะคว้าตัวกองหน้ารายนี้มาร่วมทีมให้ได้เพื่อต้องการให้เข้ามาแทนที่เซอร์คิโอ เกโรที่ย้ายทีมออกไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา